ดาวน์ห้าบาทขับฟรี ห้า เดือนผ่อนอีกทีเดือนกันยายนเลยค่ะ วันนี้นะคะโชว์รูมแจ็คอโยธยาก็มีโปรโมชั่นมาแจกทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับดาวน์ห้าบาทนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยให้อีกด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะคะ หรือว่าเจ็ดที่นั่งก็ดาวน์ห้าบาทนะคะขับฟรี ห้า เดือนเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของรถคันแรกนะคะ นี่นะคะจะเป็นเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวที่มองหาอยู่เลยนะคะผ่อนถูกด้วยนะคะสำหรับ Avanza หนึ่งจุดห้า อี นะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปีจุดศูนย์เก้าสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ ทางร้านก็เปลี่ยนแม็กแต่งล้อแบบนี้ให้แล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน บาทเองนะคะ ผ่อนถูกๆด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะภายในนะคะจะเป็นสีเทาแบบนี้สวยๆเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ มีระบบแอร์เครื่องวิทยุให้เรียบร้อยนะคะ สามารถนั่งได้ถึงเจ็ดคนเลยนี่สำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวนะคะ ด้านหลังนะคะก็สามารถเปิดประตูได้นะคะ เปิดได้ทั้งหมด ห้า ประตูกันเลยนะคะ นี่ Avanza ใครที่สนใจก็มาดูได้นะคะ ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยาค่ะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยให้อีกด้วยค่ะสำหรับเจ็ดที่นั่งคันนี้ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของ Vios ดีกว่านะคะสำหรับใครที่มองหา Vios นะคะผ่อนถูกๆกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ Vios หนึ่งจุดห้า อี อีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่มองหารถ Vios ผ่อนถูกๆนะคะ หรือว่าเงินเดือนอยู่ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน นะคะ ก็มาดู Vios คันนี้ได้นะคะ ผ่อนถูกแน่นอนนะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีเทาสวยมากๆนะคะ ทางร้านแถมแม็ก ที อี สีน้ำตาลไปให้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย ด้านในนะคะเป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ นี่ พวงมาลัยแต่งซิ่งนะคะ ครบนะคะ ฟังก์ชันของแอร์แล้วก็วิทยุก็มีให้เรียบร้อยนะคะ ภายในนี่ภายในสวยมาก จะเป็นเกียร์ออโต้ให้นะคะ มีระบบแอร์แล้วก็วิทยุพร้อมด้วยนะคะ พวงมาลัยแต่งซิ่งเบาะก็จะเป็นห่อหุ้มด้วยหนังสีดำแบบสวยๆแบบนี้นะคะ ใหม่มากๆนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ โทนภายในนี่สำหรับคนที่เงินเดือนน้อยๆนะคะ อยากผ่อนถูกๆแนะนำเป็น Vios คันนี้เลยค่ะ ก็ดาวน์ห้าบาทนะคะ มาดูต่อคันนี้นะคะ สีสวยสดใสเลยนะคะสำหรับ Accord หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปีจดปีจดหนึ่งเก้านะคะ นี่ปีใหม่ด้วยนะคะ สีแดงสดใสและอยากจะบอกว่าไมล์น้อยนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่น นะคะสำหรับไมล์รถคันนี้ นี่ผ่อนก็ถูกด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทค่ะ แล้วก็ราคาสดนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะนี่นะคะด้านในนะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันให้สวยๆแบบนี้เลยนี่มีหน้าจอทัชสกรีนให้นะคะก็เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะแล้วก็หน้าจอนี่นะคะสวยแล้วก็ระบบแอร์ก็สามารถปรับหมุนใช้งานได้หมดเลยนะคะนี่เดี๋ยวทำให้ดูนะคะหมุนใช้งานได้นะคะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดตรงนี้วางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะคะเกะก็สามารถเปิดใช้งานได้นะคะนี่นี่เบาะก็จะหุ้มด้วยหนัง หุ้มด้วยผ้าสีดำแบบนี้เลยนี่ สวยมากๆนะคะสภาพด้านในนี่ตรงนี้ก็ดึงลงมาได้นะคะที่ตั้งแก่แขนนะคะ หรือว่าใครนะคะที่มองหา Suzuki Ciaz เราก็มีให้นะคะนี่สีเทาสวยๆกันเลยนี่นะคะจะเป็นรุ่น Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะเป็นเกียร์ออโต้ให้ค่ะรถปี สิบเจ็ด สีเทานะคะยังคงสภาพเดิมจากโรงงานนะคะดูได้จากล้อเลยเป็นของ Suzuki เหมือนเดิมนะคะไฟหน้าอะไรยังใสหมดเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าไมล์น้อยอีกแล้วค่ะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะคะสำหรับไมล์รถ Ciaz เทาคันนี้นะคะนี่ภายในนะคะหรูด้วยนะคะราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทแล้วก็ราคาสดอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะนี่ก็จะเป็นในของชุดเครื่องเสียงแอร์นะคะนี่ปรับได้หมดเลยนะคะเกียร์ตรงนี้ก็ที่ตั้งขวดน้ำแก้วน้ำนะคะเปิดใช้งานแบบสวยหรูเลยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ นี่ มีแอร์แบ็กให้อีกด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยแล้วก็ด้านหน้าคอนโซลหน้าก็มีแอร์แบ็กให้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Almera หนึ่งจุดสอง อี นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาให้นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปีโจสิบสองสีดำกันเองนะคะแล้วก็ล้อนะคะยังเป็นของ Nissan Almera เหมือนเดิมนะคะมาจากโรงงานเลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วก็รถคันนี้เหมาะสำหรับ มนุษย์เงินเดือนที่เงินเดือนน้อยๆอีกแล้วนะคะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สามพัน บาทเลยนะคะ สามพัน บาทกันเองนะคะสำหรับ Almera คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่เก็บเงินเยอะๆแล้วนะคะซื้อสดคันนี้ก็คือคุ้มมากๆนะคะได้สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยให้อีกเช่นกันค่ะนี่มาดูภายในกันนะคะ นี่ภายในก็จะมีพวกชุดเครื่องเสียงให้นะคะภายในเป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะก็มีชุดเครื่องเสียงระบบแอร์ให้นะคะเป็นระบบ ส่วนรถนะคะจะมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะ นี่ใช้งานแบบสบายกันหมดเลยนะคะเป็นกระจก ปรับไฟฟ้าพับด้วยมือนะคะส่วนของกระจกมองข้างนะคะมีที่ล็อกกระจกให้เรียบร้อยนะคะเป็นเกียร์ธรรมดาด้านหน้าเกียร์ก็จะมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้นะคะเบาะอะไรยังอยู่ในสภาพใหม่นะคะ ใครที่มองหาแจ๊สอยู่ตอนนี้นะคะ โชว์รูมแจ็คอโยธยามีให้เช่นกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นแจ๊ส หนึ่งจุดห้า วี นะคะ เกียร์ออโต้แถมแม็ก ที อี สีน้ำตาลไปให้เลยค่ะจากโชว์รูมนะคะ รถคันนี้เป็นปีจด สิบสอง สีส้มสวยๆแบบนี้นะคะ รถคันนี้นะคะสามารถเปิดได้ ห้า ประตูเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสายด่วนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ห้า ห้า แปด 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 นะคะ โชว์รูมแจ็คอโยธยาค่ะ นี่นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะ พวงมาลัยอยากจะบอกว่าเป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งนะคะ แบบนี้เลยสำหรับนักซิ่งที่มองหาอยู่นะคะ ผ่อนถูกด้วยนะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ราคาสดนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ มีระบบแอร์วิทยุพร้อมนะคะ แล้วก็ ประตูด้านหลังก็สามารถเปิดใช้งานได้นะคะสำหรับใครที่มีของบรรทุกเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ เปิดใช้งานแบบสบายด้วยนะคะ ด้านหลังก็คือกว้างมาก สามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะคะ ด้านหลังนี่ ด้านหลัง Honda Jazz ได้ไปคุ้มแน่นอน ผ่อนแค่ หกพัน บาทเองนะคะ ดาวเริ่มต้น ห้า บาทค่ะ ฟรี ห้า เดือนผ่อนอีกทีเดือนกันยายนนะคะ มาดูกระบะตอนเดียวกันบ้างนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ เอ็น พี สามร้อย Single Cab สองจุดห้า เอส แอล นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาปี สิบเจ็ด สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมากนะคะ สีขาวแบบนี้ยังไม่มีคราบสกปรกให้เลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีที่ขึ้นให้นะคะ ล้อจะเป็นล้อกระทะเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมค่ะ รถ ตอนเดียวคันนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทเองนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ หรือว่าสนใจซื้อสดก็ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็ยังเป็นพวงมาลัยเดิมๆอยู่นะคะ ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะ ส่วนกระจกนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นแบบออโต้ให้นะคะ แล้วก็กระจกก็ปรับไฟฟ้านะคะ แต่พับด้วยมือนั่นเองนะคะ ภายในเป็นเกียร์ธรรมดา มีวิทยุให้นะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนให้อีกด้วย แล้วก็มีระบบแอร์นะคะ เบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะคะ มีที่ตั้งขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมเลยสำหรับสายลุยนะคะ ตอนเดียว ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยให้เหมือนกันนะคะสำหรับรถกระบะตอนเดียวที่โชว์รูมแจ็คอโยธยาค่ะ D-Max Spark อี เอ็กซ์ สองจุดห้า Super Platinum นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สิบ นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาสีขาวอีกแล้วค่ะ แล้วก็ยังเป็นล้อกระทะเหมือนเดิมนะคะ นี่มีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะคะ อี เอ็กซ์ ให้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ ตอนเดียวสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะพับได้เช่นกันค่ะ พับ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะคะ กระจกก็จะใช้ในส่วนของมือหมุนนะคะ มีชุดเครื่องเสียงวิทยุให้นะคะ แล้วก็มีแอร์ให้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ราคาสดนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจตอนตอนเดียวคันนี้นะคะ ก็มาดูรถได้เลยนะคะ ทดลองได้ทุกอย่างเลยนะคะ ดาว ห้า บาทค่ะ ฟรี ห้า เดือนผ่อนอีกทีเดือนกันยายนนะคะ สนใจตอนเดียวก็สามารถสายด่วนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ห้า ห้า แปด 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 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปดีกว่าค่ะ นิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที รถคันนี้นะคะเป็นปีจด สิบแปด สีขาวนะคะ ดวงไฟอะไรยังใหม่เหมือนเดิมค่ะ ยังเป็นล้อกระทะมาจากโรง กับนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งประตู เปิดได้นะคะ เก็บของได้จุเยอะมากๆนะคะ เกียร์รถก็จะเป็นเกียร์ออโต้ให้นะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ ภายในจะมีชุดเครื่องเสียงให้ มีระบบแอร์ให้พร้อมนะคะ นี่เป็นแบบกด เอ ซี ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำได้ มีเบรกมือให้พร้อม เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของราคารถคันนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ แล้วก็ราคาสดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ประตูหลังก็สามารถเปิดเก็บของได้อีกนะคะ ด้านหลังก็คนนั่งได้นะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะ นี่ด้านหลังเปิดใช้งานนะคะ เปิดประตูด้านหลังก็ง่ายมากๆนะคะ นี่มีพื้นที่เก็บของได้อีกนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้อะไรได้นะคะ เก็บของที่เดินจากห้างเสร็จเรียบร้อยไปตลาดก็สามารถเก็บของตรงนี้ได้เลย นี่นิสสันมาใช้งานคุ้มแน่นอนแล้วก็ผ่อนถูกด้วยนะคะ ดาว ห้า บาทค่ะ ฟรี ห้า เดือนนะคะ ใครสนใจก็สามารถแคปรูปมาได้นะคะ แล้วก็ inbox สอบถามได้เลยนะคะ ในเพจโชว์รูมนะคะ อันติส หนึ่งจุดแปด อี วี ที ไอ Dual นะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สิบหก สีเทานะคะ ภายนอกนะคะดูแล้วดูหรูมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าแล้วก็สีนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะ ไมล์อยู่ที่แสนสี่เองนะคะ ล้อยังเป็นล้อของเดิมจากโตโยต้านะคะ เป็นล้ออัลลอยจากโตโยต้าเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรนะคะ มาดูภายในกันดีกว่านะคะ ภายนอกว่าหรูแล้วภายในนะคะหรูหรา มากๆนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ภายในเป็น two-tone สีเบจนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ ชุดเครื่องเสียงแอร์นะคะ ก็สามารถปรับหมุนได้นะคะ มีไฟ สิบสอง โวลต์ให้ มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำ เก๊เก็บของตรงนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ ราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ แล้วก็ราคาสดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีเก๊เก็บของอะไรให้พร้อม หนังสือคู่มือเราก็มีให้นะคะสำหรับอันติสคันนี้นะคะ ใครที่มองหารถหรูนะคะ แอร์แบ็กอะไรมีพร้อมเลยสำหรับคันนี้นะคะ ไฟนะคะ ก็กดแยกข้างได้ค่ะ นี่ กระจกแต่งหน้าก็มีให้นะคะ เลื่อนปิดเลื่อนเปิดได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นที่นั่งเหมือนกับด้านหน้านะคะ ไฟ ห้องผู้โดยสารก็เปิดติดเหมือนกันนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ สวยหรูมากนะคะ ภายในรถอันติคันนี้นะคะ หรือว่าจะมองหาเป็น รถเก๋งคันหรูอีกคันนึงนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูแคมรี่กันนะคะ อยากได้รถใหญ่กว่าอันติสรถหรูกว่าอันติสนะคะ มาดูแคมรี่กันค่ะนี่นะคะ จะเป็นรุ่นแคมรี่ สองจุดศูนย์ จี นะคะ A เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วก็เป็นรถปี สิบสาม สีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถใหญ่รถหรูเลยนะคะล้อนะคะยังเป็นล้อของ โตโยต้าเหมือนเดิมนะคะ เป็นล้ออลลอยเหมือนเดิมกระจังหน้าสวยนะคะ ภายนอกหราแล้วนะคะ ภายนอกสวยมากหรูหราด้วยนะคะ ภายในนะคะหรูหราไปยิ่งกว่านะคะ เบาะนะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารข้างคนขับจะเป็นเบาะ หนังสีเบจนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นเบาะไฟฟ้าให้อีกด้วยนะคะ ปรับได้ตามใจชอบเลยสำหรับเบาะนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อย กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้นะคะ เหมือนจะเป็นไฟฟ้าแทบทั้งคันเลยนะคะคันนี้นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้อีกด้วยนะคะสำหรับแคมรี่นะคะ สวยมากหรูมากนะคะ ภายในเกียร์ออโต้นะคะมาอยู่ที่แสนหกนะคะสำหรับรถปี สิบสาม คันนี้นะคะ มีชุดเครื่องเสียงแอร์นะคะ เป็นแบบออโต้แยกฝั่งได้อีกด้วยนะคะ ใครที่มองหารถ แบบนี้นะคะ มาดูแคมรี่คันนี้นะคะ มีหนังสือคู่มือให้นะคะนี่ อยู่ในเก๊ะเก็บของเหมือนเดิมนะคะ เก๊ะเก็บของก็เยอะมากๆนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ดาว ห้า บาทขับฟรี ห้า เดือนเลยนะคะ ผ่อนอีกที่เดือนกันยายนกันเลยนะคะ นี่ที่เก็บของอะไรพร้อมมาก แล้วก็เป็นรถหรูรถใหญ่อีกด้วยนะคะ เบาะก็ไฟฟ้าให้อีกด้วย ภายในนั่งแล้วกว้างมากๆนะคะ มีนี่เก็บได้นะคะ แยกฝั่งก็ได้นะคะ ไฟอ่านแผนที่นะคะ เปิดได้แบบออโต้ด้านหน้าก็ได้นะคะ นี่นะคะ กระจกแต่งหน้าเปิดลงมานะคะ ไฟติดให้นะคะ นี่มองหารถหรูรถใหญ่นะคะ มาดูแคมรี่ค่ะ ยาริส หนึ่งจุดห้า จี นะคะ คันนี้เป็นปีจดสิบสาม สีขาว อยากจะบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยสำหรับยาริสคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งกระทัดรัดนะคะ ออปชั่นมาเต็มแน่นอนสำหรับตัวท็อปตัวนี้นะคะ สีขาวสวยแน่นอนนะคะ น่ารักด้วยนะคะตะมิตะมุมากนะคะ คันเล็กกระทัดรัดนะคะ ด้านในนะคะลายเป็นแบบมัลติฟังก์ชันให้ด้วยนะคะ ดูด้านในกันนะคะ กระจกก็ขึ้นลงไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้ากระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าให้ด้วย เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย สวยมากนะคะ ภายในเป็นสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้ระบบแอร์นะคะ มีชุดเครื่องเสียงเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ Memory Card ก็ใส่ได้นะคะ มี นี่นะคะเก็บของก็จะมีหนังสือคู่มือให้อีกด้วยนะคะ ราคารถคันนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะสำหรับใครที่อยากหารถเก๋งกระทัดรัดผ่อนน้อยนะคะ แนะนำว่ามาดูยาริสคันนี้ได้เลยนะคะ ตัวท็อปพร้อมนะคะ ด้านหลังไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ด้านหลังสามารถเปิดได้นะคะ เป็นรถเก๋งห้าประตูแบบนี้นะคะ เปิดนะคะ เปิดใช้งานก็ง่ายๆนะคะนี่ นี่ของ โตโยต้า เขาดีนะคะ มีม่านให้นะคะ เก็บของพับเบาะได้นะคะ นี่ตรงนี้เป็นปุ่มพับเบาะนะคะ ก็สามารถพับของสุกของได้เยอะนะคะ รถคันนี้ดาวน์ห้าบาทค่ะฟรีห้าเดือนผ่อนอีกทีเดือนกันยายนฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยให้นะคะ ครบด้วยนะคะ รถเก๋งคันเล็กๆแบบนี้นะคะ จัดไปเลยนะคะค่ะฟรีห้าเดือนนะคะ ห้ามพลาดนะคะ หรือว่าใครนะคะที่มองหา Accord นะคะ รถหรูรถใหญ่รถยาวนะคะ คันนี้นะคะเป็น Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะ เป็นเกียร์ออโต้รถปีจุดสิบสองนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีห้อง Honda ให้นะคะ ส่วนของล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยจาก Honda เหมือนเดิมนะคะ มีขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้ออลลอยนะคะ ด้านในนะคะ เบาะนะคะ เบาะคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารข้างคนขับเป็นแบบไฟฟ้าให้เลย ใครที่มองหาอยากปรับเบาะแบบสบายนะคะ ไม่ต้องขยับออกแรงนะคะ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารข้างคนขับ มีแอร์แบ็ก ด้านหน้าให้นะคะ มีชุดเครื่องเสียง มีจอตรงนี้ด้วย แล้วก็ระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์ตรงนี้จะเป็นแบบออโต้ให้แยกฝั่งนะคะ ปุ่มนี้ขึ้นลงปรับความเย็นความร้อนได้นะคะ นี่จะเป็นเกียร์ แล้วก็ตรงนี้เก็บของตั้งของได้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะคะ แยกเป็นสองฝั่ง มีไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะคะ รถ Accord คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ รถหรูขนาดนี้ผ่อนแค่ เก้าพัน บาทนะคะ ไม่ถึงหมื่นเลยนะคะ ถูกมาก มีหนังสือคู่มือให้เรียบร้อยนะคะ นี่อยู่ในเก๊กเก็บของนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันให้อีกด้วยนะคะ รถภายในหรูมากนะคะ เบาะเป็นสีเบจสวยๆเลยค่ะ รถเก๋งคันนี้นะคะของ Accord นะคะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยให้เช่นกันนะคะสำหรับใครที่มองหารถหรูคันใหญ่นะคะ Accord ด้วยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามข้อมูลเรื่องเอกสารได้เลยนะคะสำหรับโชว์รูมแจ็คอโยธยาค่ะ ใครนะคะที่มองหารถ Civic อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีให้นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Civic เอฟ วี หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ รถคันนี้เป็นปีจด สิบสาม สีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับล้ออลลอยนะคะ จากโรงงาน Honda ให้เหมือนเดิมนะคะ ไฟหน้าอะไรสวยเป๊ะใสกริบอยู่เลยนะคะ รถคันนี้อยากจะบอกว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เหมาะสำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้เลย สามารถเติมน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า นะคะ ใครที่อยากจะประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำว่ามาดูรถคันนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่ม ให้เรียบร้อยนะคะ แอร์ชุดเครื่องเสียงก็มีให้เบาะจะเป็นเบาะสีเบจนะคะ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ เกียร์ออโต้รถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเองค่ะ แล้วก็ราคานะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่มองหา Civic เอฟ บี นะคะ ก็มาดูได้เลยนะคะ หรือว่าจะสายด่วนมาก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ห้า ห้า แปด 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 นะคะ โชว์รูมแจ็คอโยธยาสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่เยื้องกับโรงแรมบรรจงบุรีก่อนถึงโรงแรมเดลิสสามร้อยเมตรนั่นเองนะคะ ย้ำโปรกันอีกครั้งนะคะสำหรับโชว์รูมแจ็คอโยธยา มีดาวน์ ห้า บาทค่ะฟรี ห้า เดือนผ่อนอีกทีเดือนกันยายนนะคะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยให้ทั้งรถกระบะแล้วก็รถเก๋งกันเลยนะคะ สนใจคันไหนสามารถมาดูรถได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยานะคะ มีเซลล์บริการให้ แนะนำพาไปดูรถทุกคันแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถ inbox สอบถามทั้งในเพจ ไลน์ แอดได้นะคะ หรือว่าไม่ทันตามใจลูกค้านะคะ ก็สามารถสายด่วนมาได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยานะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ห้า ห้า แปด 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 นะคะ อย่าลืมมาออกรถกับโชว์รูมแจ็คอโยธยากันเยอะๆนะคะ โปรเด็ดแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ